ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ เด็กๆวันนี้ พี่อิงกับพี่เฟิร์นมีภารกิจสำคัญมาก สำคัญยังไงพี่อิง
ก็วันนี้นะครับเรามีคิวว่าเราจะเข้าไป หาน้องเฌอแตม
บ้าน น้องแตม แต่เราไปหาเนี่ยคือเราเคยไปหาน้องแตมกันหลายรอบแล้วเนาะ
เออใช่จริงวันนี้เรามีนัดกินข้าวกันธรรมดานั่นแหละ
เราไปหา ใช่
ไม่ได้มีอะไรมากมาย
แต่พี่เฟิร์นไปทั้งที
ครับ
ก็เลยต้องแกล้งน้องแตมหน่อย
เอาเหรอดูแล้วสงสารน่าสงสารเหมือนกันนะ
เราต้องลองอยากรู้ พี่เฟิร์นขอแกล้งน้องแตมนิดหนึ่งนะ
เออ พี่เฟิร์นจะทำอะไรจ๊ะพี่เฟิร์นปรึกษาพี่อิงหรือยังจ๊ะ ยังไม่ได้คุยกันเลย <laughs> เอาเหรอ
ไม่ปรึกษาแต่จะทำแล้ว คือโดยปกติเนี่ย
ครับ
พี่เฟิร์นจะเป็นผมทรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วพี่อิงก็เป็นผมทรงแบบนี้ แต่พี่อิงกับพี่เฟิร์นจะลองแบบนี้ดู เข้าไปที่บ้านน้องแตม
อืม
ด้วยสภาพแบบเนี้ย แบบคนปกติอย่างนี้ก่อน
อืม อืมสภาพแบบชุดทำงานชุด ไปเวทอย่างเงี้ยแหละ
ปกติอ่ะผมดำอย่างเงี้ย
อืม
แล้วลองแบบคุยไปคุยมา น้องแตมหันไปปึ๊บ
อืม
เปลี่ยนวิกไปอีกสีหนึ่ง
เออถ้าอย่างนั้นพี่ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า
ว่า
แกล้งน้องแตม
น้องแตม
ครับผมไปดูกัน
กำลังเล่นเพลินๆ
ไหน ดูสิ นี่ใจแอนนี่ใช่ไหม แล้วนี่เหมือนใจแอนป่ะเนี่ยร่างกายเหมือนว่าทรงผมก็เหมือน
ไหนแล้วไหนตัวอะไรไหนดูซิ มีอ่างอาบน้ำด้วย
นี่
ไหนใช่ไหมเนี่ย
นี่ตัวอะไรเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ตัวอะไรน้องแตมใช่ไหมคะ ไหนเนี่ยมีอ่างอาบน้ำเปล่า
เนี่ย
ฮะ ไหนดูสิ
เฌอแตมเอามาโชว์พี่เฟิร์นสิ
เอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์พี่หน่อย
มีอะไรเอามาโชว์พี่เฟิร์นสิ
ไหนเอามาโชว์หน่อย
เอ๊ะแล้วพี่เฟิร์นอยู่ไหนแล้วอ่ะ พี่เฟิร์นอยู่ไหนอ่ะ
เอา เอาไปเอา พี่เฟิร์นคนเดิมเพิ่มเติมคือทรงผม
ทำไม
สวยไหมเนี่ยสวยไหม
น่ารักปะอยากลองใส่ไหม
สวยไหมคะ
พี่เฟิร์นอยู่ไหน
อยากลองใส่ไหม
ใช่
สวยไหมคะ
สวยไหม
สวยไหม
เราถามพี่เฟิร์นไปทำอะไรมา
สวยไหมคะ
พี่เฟิร์นโดนไฟช็อตมาเหรอ บ้านเฌอแตมไฟ
จะจำกลัวไหม
บ้านเฌอแตมไฟรั่วเหรอ
กลัวไหม ไหนน้องแต้มให้กี่คะแนนผมตรงนี้เนี่ย
1 2 3 4 5มี5คะแนนให้กี่คะแนน
ให้กี่คะแนน
เอากี่คะแนนดี พี่เฟิร์นโดนไฟช็อตมาเหรอคะ ไฟบ้านเฌอแตมรั่วเหรอคะ
เอาไหมเนี่ย สวยไหมคะทรงนี้สวยไหม
สวยไหม
สวยไหมอ่ะน้องแตมลองไหมเอาไหม
เอาไหมลองใส่ไหม
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาเหรอ
ให้พ่อลองใส่ไหมดูใส่เป็นไง
ให้พ่อลองใส่เอาไหม อ่ะให้พ่อ
ลอง
ให้พ่อลองใส่ เอ้ยไม่ใช่
ชอบชอบ
ชอบ
ชอบใหญ่เลย
พ่อใส่ผิด
โอ้โห มันด้วย มีเพลงปะเนี่ยไม่มีเพลงด้วยนะเนี่ย
ต้องเปิดเพลงดิสโก้เนี่ย
ชอบไหมคะ
ชอบไหมชอบไหมคะเฌอแตม
เอาไหมลูก
อ่ะเฌอแตมใส่
อ๋อไม่เอาไม่เอา
จะทำลองใส่ดูสิ
ไปแล้วพี่เป้
พี่เต้สวัสดีครับ
ไปแล้วพี่ทำงาน
อะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ
ไหนดูสิ
ดู ดูซิจะจำเป็นไง
แกงแกง
ผมดู
แดนแดนแดน แดนแดน
แฟนไทยเลยสิแม่อยากดู
แดนให้พ่อดูหน่อย
เป็น
นี่ไหนเฌอแตมเต้นท่าที่
สวยไหม
เห็นหน้าตัวเองปะ
เฟิร์น
เห็นหน้าตัวเองไหม
เฌอแตมเห็นหน้าตัวเองไหม
เต้นท่าที่เฟิร์นสอนสิทำไงนะ
ไหนทำท่ายังไงนะ
อ่ะ เขาต้องมีไม้ประกอบด้วยเพื่อนสอนมาเต้นเลย
อ่ะเต้นให้ดูหน่อยเร็ว
หันมา
อ่ะหันหน้ามาดูตรงนี้ก่อน
อ๋อทางนี้ทางนี้เวทีเวทีอยู่นี่
นี่เวทีอยู่ทางนี้
อ๋อเปลี่ยนท่าแล้วเหรอลูก
เป็นท่าหรอ
อ่ะมีท่าไหน
อ่ะไหนทำยังไงคะ
เนี่ยเราท่าเดิมไปไงท่าที่เฟิร์นสอนแล้วแม่อยากดู
อยากดูหน่อยเลยอยากดูหน่อยทำยังไงนะไม่เคยเห็นเลย
หนีมาแล้ว
เอาทั้งไอทั้งจามเนี่ยลูกมา
สรุป น้องแต่เอาทรงใหม่ดีกว่า
อ่ะลองส่งใหม่ลองส่งใหม่
ทรงนี้แต่ไม่ชอบ
โอ้พี่เฟิร์นมีมาเยอะเลยอ่ะ
เตรียมของเตรียมของมา
เตรียมของ
พี่เฟิร์นไปถลกหนังหัวใครมา ทำไมมันเยอะนักเลย
ว้า
ว้าสีพิงพิง
ว้าว
จริงๆเฌอแตมก็มีสีทองนี่เนอะ
โอ
และอันนี้คืออะ
้
โอ้อันนี้เคยเห็น
ไรอยู่
อ๋ออันนี้
พี่เฟิร์นใส่ไหมลูก
อ๋อต่อกับอันนี้เหรอคะอ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เคยเห็นว้าว
ตกใจ
เซไป
ให้กี่คะแนน อันนี้นี่อ่ะให้พี่อิงดูให้พี่อิงใส่
กี่คะแนน 5 คะแนนไหม5 คะแนนค่ะ5 คะแนนโอ้ดูพี่อิง
พี่อิงใส่
ชอบ ชอบชอบ
ไม่เอาเจ็บ
กี่คะแนนอันนี้พี่อิงใส่กี่คะแนน
ไม่เอา บอกพี่อิงไปไกลๆอย่ามาสิง
เฌอแตมเฌอแตมเฌอแตมเอาไม้มาเต้นหน่อยสิเร็วอัน
เจอกันกลัวถูกสิงนะ
เร็ว
นั้นน่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะโชว์หน่อย
อ่ะเธอหน่อยโหนี่ไม้โดนหัวนี่ตายเลยนะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ซ้ำ อ่ะจริงจริง เกิน
<laughs>
เดี๋ยวกระจกแตก
เอามาเลยมาเลยนี่เขาฟังพี่เขาฟังมาพอดี หนูก็เรียก
สรุป
เอาใส่ที่เขาฟางเลย เอาไปใส่ที่ฟางเลย
นี่
พี่ว่าบอกไม่เอาไม่เอา
พี่พักไม่เอาพี่พักไม่ชอบ สรุปผลการทดลองคือเฌอแตมจิตแข็งมากเลยอ่ะไม่กลัวเลยสักนิดเดียวอะไร
ไม่กลัวเลย โอ้
เขินอย่างเดียว
เนี่ย
สองทรงผมเรียบร้อยเลย
เลย
เรียบร้อยเลยคือเฌอแตมไม่ชอบแต่ไม่กลัว
เออ
เฌอแตมลองเต้นหน่อยสิแม่อยากโชว์ท่าเต้นอ่ะ
ไหน ไหนเฌอแตมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่อิงบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
นี
โอเค่
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกล้องสิลูก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะจุ๊บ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 ให้กล้องหน่อยนี่กูจุ๊บจุ๊บนี่ลูกลูกเชิญกัน
บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
แล้วนั่นถืออะไรไว้อะตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร
ชิซุกะ
ถามค่ะ
ไม่ใช่พี่ลูกอะ